สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาเล่น Among Us กันอีกแล้วนะคะ ก็ห่างไปนานมาก Among Us ก็อัปเดตแล้วนะคะ เป็นเวอร์ชัน2021 ก็คือปีนี้นั่นแหละ โอ้โห นี่เลยก็จะเป็นแบบสมมุติว่าเราเปลี่ยนสีปุ๊บแล้วเรามาตรงนี้ก็ไม่ได้นะคะ เราต้องแบบ
นี่
สมมติว่าจะเปลี่ยนเป็นสีนี้อะก็ต้องกด equip ก่อนเดี๋ยวค่อยไปมันถึงจะได้ อันนี้ก็เล่นกับเพื่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆทุกคนแนะนำตัวหน่อยอ่ะทุกคนขอแนะนำตัวกันหน่อยครับผมทุกคน
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอันนั้นไม่ต้องนับ ก็เดี๋ยวขอบอกกันนะคะ ก็วันนี้เนี่ยอันอันคนเดิมก็มาเล่นด้วยนะคะ คนอื่นที่เป็นคนเดิมไม่ได้มาเล่นด้วย แต่ว่าจะมีแนะนำตัวเลย คนที่ไม่เคยลงคลิปกับเราอะ ชื่อ
ภูมิครับ
โอเค
ตีลังกา
และใน Among Us ชื่อว่า
ควายสัน
โอเค ส่วนคุณตู้เซฟ คุณใน Among Us คุณชื่ออะไรครับ
มิวมิว
โอเค
มิวอ่ะ
ก็คือวันนี้นะคะ ถึงแม้จะเห็นอีกคนนึงเป็นสีขาวเนี่ย อีกสีขาวนี่คือคุณอันอันคนเดิมนั่นแหละค่ะ เขาเล่นสองเครื่องเนี่ยนะคะ ก็ Among Us ปลดที่มาใหม่นะคะ มี skin ฟรีด้วยทุกคน แล้วก็มีแบบอย่างเงี้ย แล้วก็มีชื่อด้วย ส่วนสัตว์เลี้ยงเราต้องไปต้องไปทำเองอะแล้วก็มีแบบอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่ของดิฉันเลือกเป็นอันนี้ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ เราต้องกดดีกด active ก่อนนะมันถึงจะได้ แล้วก็ view queue นะคะ ก็จะให้เห็นว่าเราซื้ออะไรไปแล้วบ้าง นี่จะได้อันนี้แล้วว่าแต่ว่ายังคงมีอีกนะคะ มีอีกเยอะ
นี่ไม่จะได้อะไรแน่
เดี๋ยว งั้นเริ่มเลยละกัน เดี๋ยวเพื่อนไอ้นี่เอา ก็เดี๋ยวให้ดูอัปเดตใหม่ของ Among Us ด้วยมันอัปเดตไปนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเพราะบางสิ่งบางอย่าง
คุณ angel คุณบอกกติกาของทางผู้ชมหน่อย
เออลืมบอกกติกา ก็คือแบบเราจะไม่บอกเลยว่าใครเป็น impostor ใครเป็น crewmate แล้วให้ทุกคนทำงานกัน แล้วก็มีการพูดคุยสนทนาได้นะคะ โอเค
ดิฉันผู้โหลดนานกว่าคนอื่นเขานะคะ
<laughs> ของภูมิโหลดนานสุดเลย โอเคทำ quest ครับผมทุกคน ไปทำภารกิจเดี๋ยวเจ้านายจะไม่ให้เงินทุกคน
Let's go.
<laughs> เฮ้ยบอกเพื่อนว่าต้องทำงานไม่งั้นเดี๋ยวเจ้านายจะไม่ให้ เจ้านายก็ไม่มีใครหรอก ไม่มีใครเป็นเจ้านายแค่พูดพูดไปก่อนให้ทุก
เอ้ามี quest ตรงนี้พอดี
เฮ้ยสวัสดีตู้
หาดาว หาดาว
หวัดดี
พอดี
เออ แองเจิลเราเคยลงคลิปกับเจนยังนะ
ไม่เคยเลย
โอเค
ภูมิกับตู้เซฟนี่ครั้งแรกเลย
อ่าฮะใช่
แล้วนะ เราเป็นคนใหม่ของกิฟแองเจิลเรากับคุณเป็นคนใหม่ของแองเจิล
ใช่ เป็น
แต่เป็นคนเก่าไง
อันอันเก่าเกือบสุดอะเพราะอันอันมาครั้งแรกตอนคลิปที่สอง
เหรอ
โอ้ไม่
ไม่มีอะไรจะพูด อย่าบอกแล้วว่าเราเป็น impostor นั้นเราไม่มีอะไรจะพูด
เฮ้ย ภูมิแหกกฎอะ
ก็เราไม่มีอะไรจะพูดเราก็บอกว่า
เรามี quest ในห้องน้ำมันน่ะทุกคน อ้าว
อ้าว มีคน report ครับผม
ทุรินใครครับ
เจอในห้องน้ำมันครับผม
โอ้ไม่นะตู้เซฟตาย
ใครบอกตู้เซฟตายอันนั้นละอันอันตายแล้วอันนั้นก็ report
เจอในห้องน้ำมันน่ะ ตอนที่เราจะทำ quest ในห้องน้ำมัน
จริงเหรอ
เออ
ตอนนั้นเราอยู่ในห้องฟู่ๆอ่ะ แล้วเราก็เจอคน report
ตอนนั้นเราอยู่ตรงห้องแถวแถวแถวห้องฟูฟูกำลังทำ quest อยู่อะฉันว่าฉันรู้แล้วใครเป็น
ก่อนแล้ว
เราโหวตภูมิ
โอ้โหตู้เซฟใช้
วัดอีกแล้ว
background ชื่อแบบเดียวกับฉันเลยอะ
แล้วขอโหวต skip แล้วกันนะคะผม
เหมือนกัน
มีคนโหวต skip สองนะคะผม
ถือว่า skip
เราคิดเรารู้แล้วตาต่อไปเราจะโหวตใครเรารู้แล้ว
รู้แล้วเหมือนกัน
ใครเอ่ยครับ
เราใช่ไหม
ถ้าตาต่อไปเราจะโหวตที่ลิน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันอันจะใช้แผนเดิมอีกแน่นอนคือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
ก็คือแผนเดิมที่ตู้เซฟพูดถึงนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้นะพวกเราซ้อมกันก่อนแล้วเสร็จไอ้นี่แล้วเสร็จอันอันเป็นใช่ปะแล้วอันนั้นก็มีอีกเครื่องหนึ่งอันนั้นก็ฆ่าตัวเองแล้วเสร็จอันอันก็ report
เออไอ้เจ้าขอถามหน่อย quest ในห้องอิมอิมไม่ใช่ อะไรนะ ห้องอะไรนะจำไม่ได้เลย
อ๋อ inspection อะไรนั่นน่ะเหรอ
ห้องอะไร
เดี๋ยวไปทำให้ เดี๋ยวไปทำให้
แถวแถวห้องกล้องวงจรปิด
อ๋อ
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปดูไอ้นี่จะไปดูเทพจร
อันนั้นเราไม่รู้นะว่ามันคือ quest อันไหน โอ้ยทำไม quest นี้มันทำยากจังมือลื่นอยู่ด้วย
ตอนนั้นเราไปดูเทพจรแป๊บเผื่อมีคน
ขอให้เพื่อนๆยังไม่ส่งอะไรมาตอนนี้นะ เพราะถ้าเพื่อนส่งมานี่คือเห็นชื่อไลน์เพื่อนอะ
ทุกคนครับ ถ้าคนตาย คนฉันขอคนตายคนสุดท้ายนะ คืออยากทำ quest อะ
เฮ้ย มีเสียงคนฆ่าคน
เรารู้แล้วใครเป็น
ใครครับ
แต่เราจะไม่บอก
ฉันก็จะไม่บอกเหมือนกัน อ่ะโหวตเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงโหวตเลย
ผม ว่าคุณติ๊กลินเป็น
โหวต ทุกคนโหวตกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว
ทิลินแน่เลยทิลิน
พวกเราคือวิญญาณที่โหยหวน
ทุกคนต้องเสียใจที่หมดเรา
ทิลิน
ต้องเสียใจแน่ๆพวกคุณอะเล่นกันได้เป็นรอบนี้
แองเจิลเป็น
impostor แพ้
นี่มันคำพูดจิ๊บนี่มันคำพูดจุ๊บแจงไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม
เย้ทุกคนขอบคุณมาก
ทุกคนเล่นกันไม่เป็นอะ
เราได้ไปสวรรค์แล้ว
ภูมิได้ไปสวรรค์แล้วอ่ะอันอันก็ได้ไปสวรรค์แล้วเหมือนกันอ่ะก็คืออัปเดตมานะคะมีอย่างนี้ด้วยทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะก็ให้ดูไปก่อนเลย โอ้โหเพิ่งสะสมได้ประมาณนี้เฮ้ยใกล้สะสมได้สัตว์เลี้ยงแล้วอ่ะ โอ้โหตำรวจ3คนครับผมตำรวจหรืออะไรไม่รู้รู้แค่พูดว่าตำรวจไปก่อน
ทุกคนถ้าเราใช้แผนเดิมอะเราก็จะใช้นะแต่ถ้าเราไม่ใช้อะถ้าเรายังไม่ตายถ้าเราเจอศพอะแปลว่าเราไม่เป็นเพราะว่าเราชอบฆ่าตัวเองก่อน
มาเงี้ยว คือตอนนี้เราจะไม่ได้เป็นยูเนียนแล้วนะเราจะเป็นขี้
ทุกคนฟังเราก่อนนะเอ็นเจิลฟังเราก่อน
โอ้เอ็งพูดอย่างนี้ได้ไงเอ็งเจิลถ่ายคลิปนะ
จะเป็นอะไรนะ
น่าจะเป็น
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายคลิปก็ไม่เป็นไรเราก็เคย เดี๋ยวเราแต่งเป็นชีเปลือยบ้าง
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้เดี๋ยวตัดตรงนั้นออกเอาก็ได้ตอนที่เราพูดอะ
เราซื้อของ
ฉันตัดไม่เป็นจ้ะ ฉันตัดเป็นแค่แบบตัดต่อเอารูปภาพตรงนี้มาใส่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เมื่อกี้มันต้องพูด
สตาร์ได้ยังครับผม
อะไรครับผม
เราอ่ะเราขอเปลี่ยนสไตล์เราขอเป็นโพนี่
คุณเจิ้น
มาลี่เตินโพอายังไม่
My Little Pony My Little Pony อา My Little Pony
ตายหมดแล้วนะคะ
โพนี่ไวท์โพนี่มาไวโพนี่
อ่ะทุกคนทำภารกิจกันเจ้านายจะได้ไม่ต้องด่า ไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนตอนคุณนุชตีเพื่อน
เจ้านายใครวะ
<laughs>
เจ้านายใครอะ
ใช่แล้วตอนนี้เราก็โหลดนายกับเพื่อนอีกแล้ว
ไม่เหมือน
เอ็งเจิ้นเอ็งเจิ้นบอกด้วยว่าพรุ่งนี้เอ็งเจิ้นจะลงคลิปกี่โมง
ฮะ
บอก
ทำไมเร็วจัง ฉัน
อ๋อ impostor ออก
แทบยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
กลับมาใหม่แล้ว ยูนิคอร์นแป๊บนึง
เราเป็นเอ็นเน็ตตามเมื่อกี้
เย้เราเป็นยูนิคอร์นแล้วทุกคน
ทุกคน
อะไร
เราหมายถึงใน YouTube นะ
โอเค
ทุกคนต้องติดตามช่อง Angel
เพื่อ
ทำไมคุณจะบังคับข่มขี่เขาไม่ได้นะครับ
ใช่ คุณจะบังคับไม่ได้นะคะผมมันเป็นการตัดสินใจของคนที่ดู
ผมจะบังคับ คุณไม่เคยหรอตอนที่คุณบอกว่าไอ้ที่ยูทูบเบอร์แล้วเขาบอกว่า ไปกด subscribe เพื่อไปถึง2 ล้าน sub อะไรอย่างเงี้ย
เคยสิครับผม ฉันเคยเห็นถึง3 ล้าน sub ก็มี
ก็จะไม่ขึ้นอันดับ
10 ล้าน sub ก็มี
แต่คุณจะบังคับให้เขากดติดตามไม่ได้
บังคับไม่ได้ครับทุกคน
ให้เขากด sub สิครับ
เดี๋ยวแป๊บนะ ขออนุญาตปิดไมค์แป๊บ เฮ้ย ตอนนี้พวกเราเป็นนะทุกคน
โอเค
คือพวกเราเนี่ย ตอนนี้ก็คือโชคดีมากเลยนะคะ
ทำไมเพราะคุณจะเงียบ
ได้เป็นตัวที่แบบสามารถแปลงร่างได้
คือแบบว่า
ฉันขอโกงหน่อยนะ ขอโทษนะคุณตู้เซฟ
การมีสอง
มาแล้วเปิดไมค์แล้วครับ เมื่อกี้เราคุยส่วนตัวกับท่านผู้ชม ถ้าคุณอยากรู้ว่าฉันคุยอะไรคุณก็ไปดูเอง
quest O2 มีหนึ่ง quest แล้วก็มีอีก
เออ
ฉั
ทำอะไรเลยอ่ะ
นเห็นสีเขียวอะ
ผมไม่พูด ผมจะไม่พูดอะไรก็คือผมจะโหวต
ไม่ตอนเราเดินไปเราเห็นสีเขียวเต็มตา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 เลยอะไม่เชื่อลองคอมเมนต์ใน ตอนที่เราลงอะ
ไม่ แองเจิลเราฟังแล้วนะตอนเริ่มเกมอ่ะตู้เซฟอยู่กับเราตู้เซฟทำแทนอยู่หน้าประตู impostor แปลงร่าง
แง่เหรอ แต่เราเห็นเป็นสีเขียวนี่
แล้วแหละ
เราเห็นเขียวนะ
เราเลือกอามีนอสแต่อะ
<laughs> ตู้โดนน่ะ
ไม่เราไม่ได้เป็น
เราคิดว่า ก็คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเป็น เพราะว่าตอนที่เราเห็นอะตอนที่มีคนฆ่าเราคือสี ตอนที่
แองเจิล
ฆ่าเราอะคือสี
แองเจิล
อะไรเหรอภูมิ
เรารอไอ้นี่เลยรอ emergency เลยรอ
เขียว
เออ
emergency
ชั่วไม่มีคน
ไม่อย่ามายุ่งกับเรา
<laughs> วายมีคนโดนหลอก
แล้วเอ็งเจิลก็คือเอ็งเจิลแปลงร่างเป็นเราใช่ไหม
ใช่
เราว่าใช่
แปลงร่างเป็นเราทำไมคนอื่นมีตั้งเยอะ
เราคิดไม่ออกว่าจะแปลงร่างเป็นใครไง
แปลงร่างยังไง
ในที่สุดเราก็สามารถปลดล็อกสัตว์เลี้ยงใหม่ของเราได้แล้ว
ปลดล็อกยังไงอะมันปลดล็อกได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวไว้จบคลิปแล้วเราสอนเอาแล้วกันนะ เพราะถ้าสอนระหว่างอยู่ในคลิปมันเรางงๆ
โอเคได้
นี่ไงเรามีสัตว์เลี้ยงคนเราเป็นคนเดียวในหมู่นี้ที่มีสัตว์เลี้ยง
เรา
เอ็งเจลมันแปลงร่างยังไงอะ
อยาก
ก็คือถ้าเราเป็น impostor จะมีโหมดหนึ่งของ impostor ที่สามารถแปลงร่างได้
อืม
เราก็เคยทำนะแต่ว่าเราไม่อยากทำ
ก็จำตอนที่พวกเราซ้อมได้แล้วปะได้ปะล่ะที่ว่าเราแปลงร่างแล้วเสร็จเราก็ไป แปลงร่างเป็นภูมิแล้วเสร็จเราก็ไปคิววันอันแล้วให้ไลล่าเห็นน่ะ
แล้วเริ่มเลยเราอยากเล่น
กระผมนะก็จะจัดให้นะคะ
เราเหมือนไอ้นี่เลยอะเราเหมือนคุณหมอไอติมเลยอะ
หมอไอติม
ไม่รู้นะว่าใครเป็นอ่ะ ก็คือว่าถ้าแบบ
ทำไมสัตว์เลี้ยงเรามันต้องขยับด้วย
เออ
ก็มันต้องขยับอยู่แล้วป่ะ
พูดถึงตอนเนี้ย
ไม่ขยับมันจะเดินยังไงอะ
ไม่เราไม่ได้พูดถึงตอนที่เราเดินอยู่นะพูดถึงตอนที่มันกำลังบอกว่าเราเป็น impostor หรือ crewmate เฮ้ยเห็นสัตว์เลี้ยงเดินตามแล้วนึกถึงแล้วมันรู้สึกแบบจะพูดไงเดียท่านผู้ชม โอเคได้แล้ว
ทุกคนครับผมหลุด
ครับ
ภูมิเป็นเหรอคะ
ครับ
อ้าวเหรอเราเป็นเหรอแต่เราไม่รู้นะเพราะว่าตอนนั้นเราโหลดแล้วเราก็หลุด
อือ
คุณ angel คุณปรับ speed หน่อยได้ปะ
ทำไมอ่ะ
มันช้าเกินไป
มันก็เร็วนะ
เอ็งเจิ้นแต่เพิ่งเริ่มนะเราขอใส่โค้ดใหม่ก่อน
ใช่
โอเคเรายังไม่เริ่มหรอกคนยังเริ่ม
เราว่า เร็วได้ที่เลยนะเราว่าใช้ได้เลยนะเท่านั้นน่ะใช่ไหมเจิ้น
เออใช้ได้
ใช่แล้วที่
เฮ้ยตู้ ไอ้ตู้ไอ้ชุ ทุกคนคะมีเรื่องจะบอกไอ้ชุดชีเปลือยมันมีหมวกชีเปลือยเป็นเซตมาให้ด้วย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูหมวกชีเปลือยนะคะทุกคนนี่
ครับครับ
ก็คืออันนี้คือหมวกชีเปลือยนะคะไอ้ไม่ใช่อันนี้คือชุดชีเปลือยนะคะอันนี้คือหมวกชีเปลือย ไม่มีอะไรอ่ะ
ผมจะ ผมจะซื้อแต่ผมซื้อบอไดครับ
เหมือนกันครับผม
ผมมัน error แล้วเรามีตั้ง351การ์ดอ่ะ
เฮ้ยทางตู้เซฟสามารถปลดล็อกไอสัตว์เลี้ยงได้นะแต่ต้องดูก่อนว่าตู้เซฟปลดล็อกไปถึงอัน ข้างๆสัตว์เลี้ยงยัง
เรายังไม่เราไอเนี้ยเราไอนี่ไม่แล้วเราอยากซื้อมากแต่ว่ามันเขียนว่า error อ่ะ
ทุกคนสตาร์ทก่อนคุณดูเขาอยากดูนั่น
เออ
เออ
นั่งทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ
ทะเลาะกันทุกคนเลยทุกคน
คนดูถามว่าจะทะเลาะกันไปถึงไหนอะ
<laughs> โอ้ภูมิยังตลกเหมือนเดิม
เออภูมิชอบตลกอ่ะตลกกว่าคนอื่นไม่ได้เล่นอ่ะ
คือตลกมากจริงๆนะ
เฮ้ย เฮ้ย มี quest ที่เราชอบพอดีเลย แต่เราจะทำ quest ที่เราชอบทีหลังสุด
อะไรหรอ
เอ็งเจหลังจากนี้เปลี่ยน map ได้ป่ะเราเริ่มเบื่อ map นี้แล้ว
เหมือนกันเลย
ไอ้เจ้าที่หลังอ่ะ เดี๋ยวตาต่อไปขอเป็นโหมด airship ได้ปะ
ได้ เฮ้ย เดี๋ยวโหมด airship เนี่ยเราขอไม่เล่นนะ เราขอมาแข่งบันไดกับเพื่อนๆ
โอ้โห คุณ
อ้ายปิดไมค์ครับผม
ฉันหลุดครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาใหม่กันหลังจากที่พวกเราเล่นเสร็จ
อีกเครื่องนึงครับผม ไม่เป็นไร
ไอเดทไอเดท
ตอนนี้จนได้ตอนนี้
อ้าว
ผมยังไม่รู้เลยครับว่าใครตายไปแล้ว
คุณก็ไปดูชีพจรสิครับคุณตู้เซฟ
เอาเหรอโอเคอ้าว
ทุกคนคือตอนนี้พวกเราตายไปแล้วอะ
คนเจอศพจัน
ฉันขอคนเราภูมิ
ภูมิเจอศพอะครับทุกคนคือแบบ
เราขอหมดตู้เซฟก่อนได้ปะ
จะพูดไงดีอะ
เฮ้ยอันอันโหวตแล้วทำไมอันไอเนี้ยอันใช้แผนเก่าอีกแล้ว
เฮ้ย อ้าวเพื่อน เพื่อนทะเลาะกันครับผม
ไม่ใช่
ระวัง
คือไอคนที่มันกากบาทไว้ไม่ใช่
ระวังโหวตอัน ออกอันน่าจะใช้แผนเดิมเพราะอัน
Empty Snow เนี่ยคือเป็นคนฆ่าแต่ว่าเขามีอีกอันหนึ่งเขาก็เลยใช้แผนที่แบบ
ฆ่าตัวตัวเองไปแล้ว ทุกคนภูมิโหวตอัน
ไม่ใช่ อันในอีกเครื่องนึงอะหลุด
เอาเหรอ
คุณตู้เซฟคุณ
ใช่
โหวต
เอ็ง
จะมาโบ้
อัน
อันอะอยู่ในห้องปูปู
คนอื่นไม่ได้
ใช่
เราไม่รู้ว่าใครแต่เราขอ skip
<laughs> เฮ้ย คือไออันนั้นที่หลุดไปอ่ะคือเขาอ่ะเป็น
ว่าคนอื่นน่ะคนน่าสงสัยที่สุดอะ
จะพูดไงดีอ่ะ คือไม่ คือเอ็มอันอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไร
แล้วคุณตู้เซฟก็ไม่มา
เขา
เลย
ก่อนว่า
แปลงเป็นอันอันอีกเครื่องหนึ่งแล้วเสร็จเขานะคะ ก็หลุดไป
ภูม
ก็เลยเป็นอย่างนี้
ภูมิเฝ้าตู้เซฟก่อนเลย
โอเคแล้วผมไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ครับแต่ผมมองเขาอยู่เขาวิ่งสวนผมทุกรอบเลย
เฮ้ย
เราจะกด emergency
โอ้ยเนี่ยชอบ quest เนี่ยทุกคน
ว้ายว้ายว้าย ว้าย ตู้เซฟมันมา
<laughs> เพื่อนทะเลาะกันเฉย quest นี้นะครับถือว่ายากผม
เราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกันเขาได้ไหมค่ะค่ะค่ะ
ถือว่ายากแต่ยากปานกลาง ก็คือแต่สำหรับบางคนนะคะ
quest นี้ทำยากจังวะ
จะรู้สึกว่ามันยากมาก
เฮ้ยภูมิถ้าภูมิพูดอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราต้องใช้ความจำที่แบบ
เราคิดว่าภูมิอ่ะไม่ได้เป็นแน่ๆ
ทำ quest อันนี้แป๊บนึงค้างเอาไว้
โอเค ที่เหลือก็คือ quest ที่ O2 นะคะ เอ้ย O2 พูดผิด
โอเค quest เสร็จแล้ว วาย
ภูมิว้ายเห็นไหมจะบอกแล้ว
เฮ้ย โอ้ ตู้เซฟแปลงเป็นอันอันน่ะ เอ้เราก็นึกว่าอันเป็น
อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ
เราตกใจตรงไหนรู้ปะเรารู้ว่าไอ้ตู้เซฟเป็นอะแล้วตู้เซฟมัน teleport เราตกใจตู้เซฟที่มันมาในห้องกู
แล้วเราเจอภูมิพอดี
<laughs> คือก็ตลกเลยอะทุกคน อ่ะ
แล้วคุณต้องเซฟระบบโบฉันทำไมว่าฉัน
งั้นเดี๋ยวฉันให้ท่านผู้ชมฟังทุกคนบ่นกันก่อน
คนแป๊บหนึ่งฉันเข้าขออีกเครื่องหนึ่งก่อนนะ
โอเค
คุณตู้เซฟคุณอย่าโบ้ฉันได้ไหมฉันไม่ได้ใช้แผนเดิม
โหเห็นสัตว์เลี้ยงเดินตามแล้วแบบมันแปลกๆไงไม่รู้เพราะสัตว์เลี้ยงตัวนี้
แต่คุณดู ผมไม่ได้เป็นคุณก็ดูมีพิรุษนะ
ทุกคนครับเดี๋ยว
เลี้ยง angel เหมือนงูเลยอ่ะ
เหมือนแบบสัตว์เลี้ยงเรามันเป็นงูอ่ะ
งูแล้วก็
เหมือนงู
สตาร์ทเลย
แล้วก็ถึงก็ดอกไม้ยัดเข้าไป
สตาร์ทเลย
สตาร์ทเลยใช่
อ่ะ
สตาร์ทนานแล้ว
ถ้าเมื่อกี้เราไม่บอกภูมินะ
ท่านผู้ชมก็คือถ้าเกิดเล่น Among Us จบกันแล้วนะคะเราก็จะไปเล่นซากุระกันต่อเลยนะคะท่านผู้ชม
ซากุระ
คือแบบ
ไม่ได้
ใช่ครับผม
ตอนนั้นน่ะเราไม่น่าไปห้องฟู่ๆเลยเพราะว่าเราไปทำ
ใช่ครับผม
เอ้ย
ควรอยู่กับ
ต่อหน้าต่อตา
ใครครับ
คุณอ่ะฉันจะส่งไปในแชท Among Us
อ้าวเราไม่ได้ฆ่าอะไรเลย
เออผมตายคนแรกใช่ไหม
ฉันเห็นคนแรกเลยอ่ะ
ใคร
อ้าวเราไม่ได้ฆ่าเลยอะ
เรา
อ่าจริงๆด้วยเขาตาย
เข้าเกมเจอเลย
ใคร
ก็คือเราเพิ่งเข้าเกมอ่ะเห็นเลยอ่ะทุกคน
ออกบทด้วยมาอ้าว
ทำไมต้องโหวตเท่ากันด้วยทุกคนถามหน่อย
ไปไม่โหลดตีเลยมันก็จะไปสร้างเรื่องอ่ะ
โอเค ตู้เซฟอยู่ไหน
ตู้เซฟพยายามออกห่างจากจุดๆนะ
โอเค
เรากำลังหาตู้เซฟอยู่เพราะว่าจะเป็นวิญญาณปกป้องตู้เซฟคนเดียว ตู้เซฟอยู่ห้องอะไรอ่ะ
พี่ลินฆ่าเรา
บอกแล้วว่าที่ดินไม่มีใครเชื่อ
อีอัน เฮ้ยทุกคนตามอันอันแล้วบอกว่าอีอันอันเลวอีอันอันเลวอีอันอันเลวเลวเลวอีอันอันเลวอีอันอันเลว
ตู้เซฟแม่เราอยู่ข้างๆใจเย็นๆหน่อย
อีอันอันเลวอีอันอันเลว ทุกคน
โหวตอันอันแฮชแท็กโหวตอันอัน
ลืมไปมีอันอันสองคนเพราะฉะนั้นเราตายอยู่แล้วล่ะ
อันอัน
มีอันอันสองคนมีอันอันสองคน
โหวตอันอันพี่ลิน
ใคร
แล้วอันอันเขาจะโหวตอันอันทำไมอ่ะ
เออ อันอันก็ต้องโหวต
ไม่งงนะ
พี่ลินก็จะโหวตเจิ้นและอันนั้นก็นั่นไง
โอ้โหทุกคนคือท่านผู้ชมคือแบบพีคมากเรื่องเนี้ยคือโคตรพีคอ่ะ
อีอันอันพูด
อีตี
งั้นเดี๋ยวเราขอออกจาก Among Us ไปเล่นซากุระแป๊บนะทุกคน
อ้าวเรียกดูเลย
รอเล่นจ้า ฉันยังเล่น Among Us อยู่
แล้วก็ครั้งนี้เปลี่ยน
โอเค
map นะ
ไป รีเป็น map
เปลี่ยนเป็น map ไอ้นี่ได้ปะ
Airship
อ่าใช่ไอชิปเราอยากได้
โอเค เดี๋ยวฉันส่งโค้ดไปให้ทุกคนนะคะผม วันนี้ก็จะเล่นยาวหน่อยนะคะทุกคน โอเค
วันนี้เพราะวันนี้เราจะไลฟ์
ไม่ยังไม่ได้ไลฟ์อะไรเลย
กัน
แค่อัดคลิปเฉยๆ
อื้อหือ อื้อหือ
โอเค ส่งโค้ดไปแล้วทุกคน อ่านหนึ่งใคร อ่านหนึ่งใครครับผม
รอแป๊บนึง
Y
ไปแล้วนะ
Y V
บ๊ายบายเลย
M Y
รักที่แม่นอนกอดเลยนะ
Y
โอเค ทุกคนถามหน่อย ถ้าเกิดใช้เครื่องเดียวกับที่เล่นนะให้คัดลอกแล้วก็เอามาใส่ใน Among Us ได้เลยนะ ภูมิ ถ้าภูมิใช้เครื่องเดียวกับที่เล่น Among Us อะภูมิก็สามารถคัดลอกแล้วก็เอามาใส่ในที่ใส่โค้ดอะ
อ๋อได้เราขอทำแป๊บนึง
ยังไงอะ angel
ก็คือกดคัดลอกจากในไลน์แล้วก็เข้าไปในที่ใส่โค้ด Among Us แล้วก็ กดค้างแล้วก็กดวางอ่ะ
เข้าไม่ได้อะคุณแองเจิล
นี่ไงเราคัดลอกไปแล้ว
เราเข้าไม่ได้
โอเคครับผมโอเคครับผม
อะ
เหมือนกัน
แป๊บนึง
อ๋อโค้ด angel ยาวเกินจนพวกเราเข้าไม่ได้
อ๋อ พิมพ์โค้ดผิดครับทุกคน
อ้าวคุณ
อ่ะเดี๋ยว angel พิมพ์ใหม่เดี๋ยวเราคัดลอก
ส่งแล้วส่งแล้ว
คัดลอกใหม่
ตอนนี้ก็กำลังรอเพื่อนๆเข้าอยู่นะคะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งว่า เอ๊ะแบตเหลือ959
เล่นได้นานนะ59อ่ะ
โอ้ยก็เดี๋ยวเราต้องไปเล่นซากุระสกูต่ออีกอะ
อ๋อโอเค
อะไรครับเนี่ยคุณครูเขาอะไรมาทำไมครับเนี่ย
เอาคุณครูไลน์อะไรมา
เวลาสิ่งไปยุลัก
อ๋อครูเขาไม่ได้ไลน์มาครับคุณอันอันเพื่อนส่งงานครับผม
อ้าวใครครับ
เพื่อนส่งงานครับอันอัน
ตอนนั้นเราแค้นอันอันมากเลยถ้าตานี้เราเป็นเราจะฆ่าอันอันคนแรก
แป๊บนึงนะแองเจิลแป๊บนึงแป๊บนึง
เยี่ยม
จะฆ่าทั้งทีรินทั้งอีกอันหนึ่งใช่ไหม
แต่คนที่เราจะฆ่าคนแรกคืออันอัน
เยี่ยมดีมากดีที่สุดดีสุดขีด
เดี๋ยวตอนนี้
ครับเลยครับ
เราจะเป็น impostor ที่ใจดีกับทุกคนก่อนเราจะไม่ใจดีกับอันอัน
ทั้งสองเครื่องเลยเหรอ
ใช่ทั้งสองเครื่องเลย
โอเค
คุณตู้เซฟคุณตู้เซฟพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะมีคนอยู่ข้างๆฉันครับผม
อือฮึ
ก็คือ
ถ้าคุณฆ่าฉันก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าสัตว์เลี้ยงฉันก็ปกป้องฉันอยู่
แต่ว่า ผมเป็น impostor
What? ทุกคนหนีตู้เซฟ
อะไร
อย่าโหวตตู้เซฟตู้เซฟเป็น impostor ที่ใจดี
เออจริงด้วย ว่าแต่อันอันหายไปไหน
ฆ่าดิฆ่าดิเลยฆ่าดิเลย
เอา
ฆ่าไปดิ
อ้าว ปะโท
ฆ่า
ใครทำอะไรอ่ะ ทำไมมันจบไวจริง
เข้าเร็ว
แป๊บนึง
มันทุกคนเราหลุดอีกแล้ว
แป๊บนึงคุณ
จะร้องไห้กับการหลุด
ก็ฆ่าดิไม่ฆ่า
ก็เราหลุด ไม่ใช่ หลุด
ทุกคนเกือบหลุดหมดอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนเรายังไม่เริ่มนะ เราจะดูว่าเรามีมิรา AirPods พอจะซื้อหมวกชีเปลือยได้เปล่า
อ๋อนี่ไงหมวกชีเปลือย
แป๊บนึงนะเอ็นเจลเราหลุดเหมือนกัน
เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีรองเท้าชีเปลือยด้วย
ใช่มันมีรองเท้าชีเปลือยด้วย
โอ้โหมาครบเซตเลยจ้ะ
เร็วๆรีบรีบไอ้นี่ดิรีบกดดิเราอยากเล่นแล้ว
อย่าพึ่ง
แป๊บนึง
มีอีกสองคนที่ยังมีคนเดียวที่ยังไม่ได้เข้าเอ้ยสองคนสิ
เราด้วยเราด้วยเราด้วยอย่าเพิ่งนะ ยังไม่ได้เข้าเลยอ้าวเราเข้าไม่ได้อ่ะเอ็นเจิล
หางวับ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 
แป๊บนึง
โอเค and strong
ทุกคนเราขอสีเขียวเข้มนะ
อ้าวได้งั้นเราถอดก่อนเดี๋ยวนะอ๋อใช่สีเขียวแค่มีอยู่นะ
มิด แล้วก็ใส่
แป๊บนึงนะเอ็นเจิลเราขอเข้าสองเครื่อง
ครั้งนี้ถ้าเราได้เป็น impostor นะ
ถ้าพวกเราเป็นชีเปลือยพวกเราต้องใส่อย่างนี้นี่ทุกคน
ไหนอ่ะ
เฮ้ยสัตว์เลี้ยงเข้ามากเลยอ่ะเอ็นเจิล
เออจริง
<laughs> ทุกคนท่านผู้ชมคือพวกเราแต่งเป็นชีเปลือยนะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าสัตว์เลี้ยงเข้า ใช่ไหมภูมิ
มันเข้าจริงอ่ะมันเป็นป่าเหมือนกันอ่ะ
เออ แองเจิลให้ทายว่าเรา
ขอปรับเป็น public ได้มาทุกคน
แล้วสิ่งที่
ถ้าซันนี่มาเล่นนะเราอย่ามาจำถ้าซันนี่มาเล่นอะถ้าแองเจิลจะให้เราเลือกว่าซันนี่หรือตู้เซฟเราขอให้เป็นซันนี่นะเพราะซันนี่ใจดีกว่าตู้เซฟ
เหมือนกัน เหมือนกัน แต่ภูมิอะเราเลยว่าเลือกตู้เซฟ
อ้าว เดี๋ยวก่อนขอตอนนี้
อ้าว ชีเปลือยครับผม
ชีเปลือยครับผม
คุณไม่รู้จักชีเปลือยหรอกครับผม
ฉันเป็น crewmate ครับผมสองเครื่องเลยครับ
ใครเป็น impostor
แต่ว่าเขาเลิกกัน3
เขาไม่เรียนที่เรียนพรุ่งนี้แล้วเราเรียนไหม
ทำไมมันต้องมีชุดชีเปลือยด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจ
เราอยากเล่นบันไดเนี้ยที่มันเป็นแบบ เริ่มไปเริ่มมา
ทำ quest นี้ไม่ได้
อ้าวคุณทำอะไรครับผมคุณอะไรนะคุณภูมิอ่ะ
โอเค
ถ้ามันทำ quest ไม่ได้เกิน
อ้าว victory ครับผมทุกคน
อะไรครับผม
ทำไมมัน victory เร็วจังเลยท่านผู้ชม ถ้าใครเคยเจอแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ไม่ต้อง Among Us และไปเล่นซากุระเลย
งั้นคลิปนี้เดี๋ยวตัดไปที่ซากุระเลยแล้วกันนะคะ